ผู้สูงอายุดูด่วน พม.แจ้งแล้วเงินช่วยเหลือ รายละ สามหมื่น บาท แจกจริงหรือไม่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ตามที่มีการส่งต่อข้อมูลผ่านออนไลน์ เกี่ยวกับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่เสียชีวิต ทายาทจะได้รับเงิน สามหมื่น บาท จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.นั้น เป็นข้อมูลเท็จไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ประชาชนอย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาด ซึ่งความจริงที่ถูกต้องคือ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการผู้สูงอายุ ยืนยันว่า การสนับสนุนเงินสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี ตามโครงการสนับสนุนค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี สนับสนุนงบช่วยเหลือรายละ สามพัน บาท ไม่ใช่จำนวน สามหมื่น บาท โดยผู้เสียชีวิตจะต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดดังนี้ หนึ่ง อายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปสัญชาติไทย สอง ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เว้นแต่ผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือยังไม่ได้ลงทะเบียน ให้ผู้อำนวยการเขต หรือนายอำเภอ หรือกำนัน หรือผู้ใหญ่บ้าน หรือนายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกเมืองพัทยา หรือประธานชุมชน เป็นผู้ออกหนังสือรับรองการสงเคราะห์ให้ สาม รวมถึงผู้สูงอายุอยู่ในสถานสงเคราะห์ สถานดูแล สถานคุ้มครอง หรือสถานใดๆของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ดำเนินการในลักษณะเดียวกัน ซึ่งจัดการศพตามประเพณีโดยมูลนิธิ สมาคมวัด มัสยิด โบสถ์ สำหรับสถานที่ยื่นคำขอนั้น ทายาทสามารถยื่นคำขอในท้องที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือภูมิลำเนาในขณะที่เสียชีวิต ได้แก่กรุงเทพยื่นที่สำนักงานเขต ส่วนจังหวัดอื่นยื่นที่พม.จังหวัด หรือที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเทศบาล หรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล หรือศาลาว่าการเมืองพัทยา ซึ่งต้องยื่นคำขอภายใน หก เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบมรณบัตร ส่วนเอกสารยื่นคำขอ เช่นใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุ บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย และเลขประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กรมกิจการผู้สูงอายุโทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก หรือสายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมโทร หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ